สำนวนแนววิปัสสนาแสดงความแตกต่างระหว่างพระอริยบุคคลหลายระดับ ข้อก สำนวนแนววิปัสสนาแสดงความแตกต่างระหว่างพระเสขะกับพระอรหันต์ ในประเทสสูตรและต่อด้วยสมัตตสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรค ท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะ เข้าไปหาท่านพระอนุรุทธถึงที่อยู่ ครั้นแล้ว ท่านพระสารีบุตรได้ถามท่านพระอนุรุทธว่า ท่านอนุรุทธเรียกกันว่าพระเสขะพระเสขะ ด้วยเหตุผลเพียงไหนจึงเป็นพระเสขะ พระอนุรุทธตอบว่า เพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ได้แล้วบางส่วน จึงเป็นพระเสขะ พระสารีบุตรถามอีกว่า ท่านอนุรุทธ เรียกกันว่าพระอเสขะพระอเสขะ ด้วยเหตุผลเพียงไหนจึงเป็นพระอเสขะ พระอนุรุทธตอบว่า เพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ได้เต็มบริบูรณ์จึงเป็นพระอเสขะ บุคคลโสดาบันตามนัยยะพุทธพจน์ เพื่อเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลโสดาบันที่ถือว่าสำคัญ ขอนำบาลีที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระโสดาบันมาแสดงไว้บางส่วนดังนี้ ข้อก คำเรียกคำแสดงคุณลักษณะ และไวยพจน์ต่างๆของบุคคลโสดาบัน ในสารีปุตตสูตรที่สอง สังยุตตนิกายมหาวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตร พูดกันว่าโสดาโสดา โสดาเป็นอย่างไร พระสารีบุตรกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ มรรคมีองค์แปดอันอริยนิแลเป็นโสดา กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถูกละถูกละสารีบุตร แล้วตรัสถามอีกว่า พูดกันว่าโสดาบันโสดาบัน โสดาบันเป็นอย่างไร พระสารีบุตรกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ผู้ใดประกอบด้วยมรรคมีองค์แปดอันอริยะนี้ ผู้นี้เรียกว่าเป็นโสดาบัน โสดาบันนั้นเรียกขานกันได้ว่าท่านที่ชื่อนี้โคตรนี้นามสกุลนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถูกละถูกละสารีบุตร